Yeah. เออ Yeah. ทุกคนเพราะเลย เย็บอืม เซิร์ฟนี้ไม่ไหวทุกคน วาดเด็กรีคอร์เดอร์นะ เพลงก็จะแทรกเข้านิดหน่อย อากาศสีบ มันเซิร์ฟมันเต็มแล้วทุกคนเมื่อกี้ The Factory หนีออกเลยทุกคน ทีเดียวมันไม่ปลอดภัย Factory Man แปะ ผมว่าทุกคนครับผมว่าเซิร์ฟนี้มันไม่ไหวอะแล้วก็ อีกอย่างเพลงที่ผมเปิดมันติดลิขสิทธิ์เปล่าวะเนี่ยไอ้ห้าคูณสามสิบเนี่ย โอเคแต่ผมว่าไว้ว่าเดี๋ยวผมปิดมันไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทุกคนอะไรวะเนี่ย ก็ดี โอเคมาทุกคน มาเออ อะไรวะเนี่ย โอ้ย แล้วผมงงเนี่ยทุกคน นาฬิกาเหรอ โอ้ ไม่เอา ไม่เปิดให้ ทุกคนเขาคุยกัน ทำอะไรบางอย่าง ที่เราลืมไปไม่ได้ก็คือ รีเจน จะไม่ต่อยเขานะครับ แล้วที่เขาทำห้าคูณสามสิบ ยังไงมาดู คือมันทำยาก กูเขาบอกว่าเราต้องฆ่าเขาแล้วแหละ ขอโทษนะเพื่อน What the ยิงหัวไม่ตไปตาย ตาย ปากมันยังขยับอยู่เลย เออตายหรือยัง กว่าจะตายโอ้ยากมากเลย เอ็กเอ็กปวดอืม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  ผมดีด พี โอ วี ก็จะประมาณนี้แหละครับทุกคน อูระเบิดเลยระเบิดเลยทุกคน มีแอนิเมชันในการ reload ครับ อันนี้มีแอนิเมชันในการ reload ไหม ไม่มีนะไอ ชอบแอนิเมชัน reload ของ เอ็ม พี ห้า นะ เอ็ม พี เจ็ด โอ้ยปืนนี้เลยที่เขาชอบนี่ ครับเราจะมันจำลองกันนี้นี่กดเลย ตามมาแล้วตามมาแล้วทุกคน ไปไหนแล้ววะอย่าบอกนะขึ้นไปด้านบนอ่ะ มันอยู่ไหนทุกคน เอ้า เวเล็กบอททุกคน มันบั๊กหรือเปล่าเนี่ย โอ้โอ้โอ้ทุกคนทุกคนมันกลับมาแล้วมันกลับมาแล้วเมื่อกี้ลูกหายนิดหน่อย อย่าอย่าอู้ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาไม่ได้ดิไว้แว ไปแล้วขึ้นรถขึ้นรถด่วน ไม่สนใจหรอกรถพังรถพงอะไรเนี่ยงี่เง่าจะขับไม่ได้เลยไม่ก็ตายแน่ โอ้ยรถกากเก่าเว้ย ขับก็ไม่ได้แล้วเนี่ย ตัวอะไรกระโดดขึ้นมา ไอ้ไอ้ไอ้ มันมาหาตูช่วยด้วย มันเอาขึ้นมาเลย มามามา โอ้ยโนแม่มึงเอ้ย มันอยู่ด้านบนใช่ไหมน่า โอ้โห โอ้ยน่ากลัวมากเลย เตรียมปืนไว้ก่อนเลยเนี่ยอะ มันออกไปได้ไหมเนี่ย เข้ามาไม่ได้ทุกคน โอเคโอเคโอเค อันนี้คือปืนที่สควิดเกมเขามี ตึ๊ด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 อย่า ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด อืม ประตูพังทุกคน โอ้โหเนาะ นี่ผมเปิดเพลงก็ได้
No baile do Pega tá passando o trem bala. No baile, no baile do Pega tá passando o trem bala. Ela vira mortal de bota macho, de minha bala. Ela vira mortal de bota macho, de minha bala. Ela vira mortal, ela vira mortal, ela vira mortal, vira vira mortal. Ela vira mortal de bota macho, de minha bala. Ela vira mortal de bota macho, de minha bala.
เอามาแจกนะบ้านนี้นะ เอาปุ่มด้วยเอามาปุ่ม ปุ่มบ้านทำลายตัวเองนะ อย่าไปกดเดี๋ยวเพื่อนนะอย่าไปกดมันเลยนะ ขอร้องแหละ ไปกดมันเลย มันเอียงมาเนี่ย อันนี้มันเอียง ผมไม่ชอบบุ๊กผมไม่ชอบคนที่ผมไม่ชอบคนที่ชื่อบุ๊กนะครับที่โรงเรียนผมเขาชื่อเขาเขาชอบแกล้งผมเมื่อวานเนี่ยเขาก็แซงคิวผมไปแล้วด้วยนะครับ ก็ฝากมันด้วยนะครับ ไปแกล้งอะไรนักหนาฝากมันนะครับ อือฮึถ้ามันไม่เห็นคลิปเนี้ยนะ โอ้ อะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโยโยโยใจเย็นใจเย็น ไม่น่าเชื่อมันทำได้ด้วย โย่อะไรวะเนี่ย ปุ่มน่ากดอะ ปุ่มน่ากด ควร ไปหรือลบไพ่ จูดิกูดิบามบาม Let's go party party boom boom นนครับ เราระเบิดไปยัดไว้นะเรียบร้อยแล้ว บอกเลยมันไม่รอดแน่ ห้องระเบิดโอ้ ไม่เต็มยังไม่เต็มโอ้ย บอกเลย ไม่หมดแน่ เต็มห้องเลย โอ้มาเป็นสายเลยสายทะลุไปเลยพื้น ตายแน่ แกไม่รอดแน่ ได้เวลากดแล้วแหละ ว้าวดูปุ่มนี้สิน่ากดจังเลยอ่ะ อย่าไปกดมันนะมั่วนะ จะลองเอาคอมมา เชื่อมต่อกับ อันนั้น เออกดผิดกดผิดกดผิด
No baile do Pega tá passando o trem bala. No baile, no baile do Pega tá passando o trem bala. Ela vira mortal de bota capa, de minha vara. Ela vira mortal de bota capa, de minha vara. Ela vira mortal, ela vira mortal, ela vira mortal, vira vira mortal. Ela vira mortal de bota capa, de minha vara. Ela vira mortal de bota capa.
ห้องระเบิดนิวเคลียร์มันจะเป็นประมาณนี้ครับ แล้วก็เปิดเลย power เละเป็นขี้ อ้าทะลุมาของจริงเลย เป็นไงล่ะ
I've got my little corner and I'm sticking to it.
ระวังมันกระโดดนะเว้ย
Right where you are.
เรียบร้อย เรียบร้อย นั่นมันเป็นเรื่องจริงนะครับ อืมอืม อืมอืมอืม อืม อืมอืม อืมอืม อืม อืม อืมอืม เยี่ยม โอเคครับทุกคนก็ได้แค่นี้แหละ